เรื่องนี้นั้นก็เป็นเรื่องเล่าของสมาชิกในเว็บพันทิปท่านหนึ่งที่ได้มาเล่าเอาไว้ว่า ผมนั้นเคยเป็นทหารเรือสังกัดกองบัญชาการนาวิกโยธิน ตอนนั้นหลังจากที่ฝึกเสร็จที่ชลบุรีฐานทัพใหญ่ของกองทัพเรือ ผมก็ได้โดนส่งตัวมาประจำการที่ฐานทัพเรือพังงา ข้างบ้านทับละมุ ทหารหน้ามนคนจนจากภาคเหนือที่ต้องมาใช้ชีวิตอยู่ที่ปักใต้ อยู่นานจนคำพูดติดทองแดง พูดเหนือปนกับภาษาใต้ จนกลายมาเป็นสำเนียงแปลกๆผมนั้นก็ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างดี ผมเองช่วงนั้นก็ไม่มีแฟน ก็เพราะไม่มีแฟนนี่แหละถึงได้มาสมัครไปรับใช้ชาติ เพราะว่าไม่ต้องมีอะไรกังวลหรือว่ากลัวเมียจะหนีไปเอากับคนอื่นแบบเพื่อนๆในกองทัพหลายคนซึ่งก็น่าสงสารเป็นอย่างมากโชคดีที่ผมนั้นไม่ใช่คนเที่ยวไม่ใช่คนที่กินเหล้าหรือว่าเมายา กลางค่ำกลางคืนเพื่อนๆก็พากันไปเที่ยวสาวๆ ตรงสามแยกหน้าถนนเข้าฐานทัพนั่นคือแหล่งกินตับของทหารชายกลัดมัน ส่วนตัวผมเองนั้นก็ขี้อายจะให้ไปล่อนจ้อนต่อหน้าคนอื่นคนที่ผมนั้นไม่ได้รักมันก็คงไม่ไหว ช่วงนั้นเป็นเหตุการณ์หลังจากที่เกิดสึนามิได้ประมาณสามปี ที่นี่ผมก็เคยได้ยินข่าวว่ามีคนตายเป็นเบือเลย ศพนั้นเต็มหาด บางศพมันก็ไปเกยค้างอยู่กับต้นสน ท่านนายพลกำลังตีกอล์ฟ ก็ยังโดนคลื่นกวาดจมไปพร้อมกับพิตตี้สนามกอล์ฟ ไม่รู้ว่าจะไปตีกอล์ฟกันต่อที่ก้นทะเลหรือเปล่า นัยยะก็คือตายโหงกันเยอะเลยบริเวณนั้น ทุกเย็นผมจะขอไปเตะบอลเตะฟุตซอลกับทหารหน่วยกองเรือ ก็ที่นั่นมันจะมีท่าเรือของทหารเรือหน่วยเรือและจะมีเรือรบอยู่หลายลำ พอผมไปเตะเป็นประจำก็ได้รู้จักกับจ่าหน่วยเรือคนหนึ่ง ขอไม่เปิดเผยชื่อเขาแล้วกัน ซึ่งก็ไม่ได้ขออนุญาตแกมาเล่าในเรื่องนี้เดี๋ยวแกนั้นจะโทรมาตาม พอเตะบอลกับจ่าบ่อยๆก็เริ่มที่จะคุ้นเคยและก็เริ่มที่จะสนิทกันเพราะนิสัยใจคอนั้นก็คล้ายๆกัน ชอบธรรมะธรรมโมพอผมว่างแกก็จะชวน แถวนั้นมันเป็นเขตฐานทัพพวกสัตว์น้ำนั้นชุกชุม วางลอบเอาไว้ตอนเช้าเย็นๆนั้นก็ไปเก็บมีปูสดๆกินฟรีอยู่ที่นี่ แกจะเอาเนื้อปลานั้นมาหมักๆเอาไว้ให้เกือบเน่าแล้วก็เอาไปใส่ลอบดักปูแล้วก็ไปวางเอาไว้ แกว่ากลิ่นเน่าๆของปลามันจะล่อให้ปูม้านั้นเข้ามากินแล้วก็ออกไปไม่ได้ แล้วเราก็จะได้กินมัน ธรรมะธรรมโมสุดๆเลยก็ว่าได้ ผมก็เดินลุยทะเลเป็นลูกมือแกไป เพราะแกนั้นก็อายุมากแล้วแต่สอบขึ้นพันจ่าไม่ได้สักทีแกบอกว่าสู้พวกจ่าหนุ่มๆไม่ไหว พวกนี้เขาฉลาดแกก็เลยบอกว่าอยู่แบบนี้ไปจนเกษียณหรือไม่ก็ลาออกก็แล้วกัน ผมก็คุยกับแก พอเอาลอบขึ้นมาแต่ละอันก็เจอกับปูม้าบางทีก็มีปูดำตัวใหญ่ๆหลายตัวติดอยู่ด้วย อยู่ๆแกก็พูดขึ้นมาว่า นี่ถ้าเป็นช่วงหลังสึนามิไม่มีใครกล้าที่จะกินปูปลาแถวนี้หรอก ทำไมครับจ่า ขนาดปลาเน่าที่เอามาทำเหยื่อ ปูมันยังแดกขนาดนี้เลยลองนึกถึงศพเน่าๆที่อยู่เต็มทะเลแถวนี้สิ จ่าครับตอนสึนามิมาจ่าอยู่ที่นี่หรือเปล่า กูนี่แหละที่ออกเก็บศพพวกที่ตายขึ้นเรือ วันนั้นเป็นยังไงบ้างครับผมอยากรู้แล้วจ่านั้นรอดมาได้ยังไงไม่น่าจะรอดมาได้เห็นเขาบอกว่าแถวนี้นั้นตายกันเยอะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวกูจะเล่าให้มึงฟัง วันนั้นจ่านั่งวางมาดเป็นนายยามอยู่บนเรือไม่มีการเตือนหรือว่าการแจ้งล่วงหน้าใดๆอยู่ๆก็รู้สึกเหมือนว่าเรือนั้นมันไหวๆวูบๆสักพักพลทหารที่เข้ามาเป็นยามคู่กันกับแกก็วิ่งหน้าตาตื่นมาจากหัวเรือ เพราะว่าเรือนั้นหันหน้าออกไปทางทะเล จ่าจ่า คลื่นสูงเทียมยอดไม้เลยกำลังตรงมาทางนี้ครับจ่า แต่มันก็ช้าไปแล้ว ทำอะไรไม่ได้แล้วจ่าได้แต่บอกให้พลทหารคู่ยามนั้นหาที่กำบังและก็เกาะไว้แน่นๆพอคลื่นมาถึงตัวเรือ เชือกที่ผูกกับเรือนั้นมันจะผุก็ขันเกลียวแน่นเสียงเชือกเรือนั้นดังเปรี้ยงๆเหมือนว่ามันจะขาด เรือนั้นโคลงเคลงไปมาอย่างหนัก เราเป็นเรือขนาดกลางพอคลื่นมาสิ่งเดียวที่จะต้องรักษาไว้ก็คือชีวิตของคนบนเรือให้ได้ เชือกหัวเรือ กลางลำและก็ท้ายเรือก็ไม่ได้เส้นใหญ่อะไรมากนักคือถ้าเชือกขาดทุกอย่างจบแน่ๆชีวิตของทหารบนเรือด้วย ดูอย่างเรือใกล้ๆสิ โดนกระชากหลุดจากท่าจมไปอยู่ก้นทะเลแล้วขนาดเรือหลวงกะบุรีลำใหญ่ๆ คลื่นมันยังกระชากจนเชือกขาด ลากขึ้นไปอยู่บนบก จนต้องเอาแมคโครนั้นมาขุดแล้วก็ลากกลับมาลงน้ำ จ่าแกชี้ให้ดูซากต้นสนที่กองอยู่เต็มบริเวณนั้น แล้วแกก็บอกว่าตอนก่อนสึนามิมาต้นสนต้นใหญ่ๆพวกนี้นั้นเคยยืนเรียงแถวเต็มบริเวณนี้เลย แต่พอคลื่นมาต้นสนก็โดนถอนรากถอนโคนจนหมด อย่างที่เราเห็นนั่นเอง ตอนนั้นคลื่นมาสูงมากแล้วแกก็ชี้ให้ผมดู แกบอกว่าเสียงตอนนั้นมันประทะเข้ากับต้นสนเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลยทีเดียว พอหลังจากที่เหตุการณ์นั้นผ่านไปก็มีการออกสำรวจติดตามค้นหาศพ แกบอกว่าเฉพาะฐานทัพนั้นก็ออกข่าวว่า ตายประมาณ เจ็ดถึงแปด ศพแต่จริงๆแล้วมันไม่ต่ำกว่าร้อยเพราะว่าวันที่เกิดเหตุนั้นมันเป็นวันหยุดเป็นวันอาทิตย์ ส่วนใหญ่ลูกหลานทหารเรือก็จะมาวิ่งเล่นกันหน้าบ้านพักซึ่งตั้งเรียงรายกันอยู่นับสิบอาคาร ขณะที่บรรดานายทหารนักท่องเที่ยวในบริเวณใกล้เคียง กำลังออกรอบตีกอล์ฟอยู่ในสนามกอล์ฟ ศูนย์พัฒนากีฬาทับละมุ ของฐานทัพ ซึ่งอยู่ติดกับทะเลรับคลื่นยักษ์ตรงๆเลย โดยที่มีลูกหลานทหารเรือทำงานเป็นแคดดี้ วันนั้นก็มีรถที่เข้ามาตีกอล์ฟประมาณสักสิบคัน คนที่อยู่ในสนามกอล์ฟวันนั้นคาดว่าประมาณสักสองร้อยคน เพราะว่ามันเป็นวันหยุดแขกนั้นมาเยอะก็คงไม่เหลือ พอออกตามค้นหาศพ ก็เจอแค่บางศพ ติดอยู่ตามต้นไม้บ้างโขดหินบ้าง และน่าจะโดนลากลงไปยังก้นทะเลอีกมากมายหลายศพตามหากันไม่เจอ ผมนั้นก็เลยถามขึ้นมาว่าแล้วมันมีผีไหมครับหลังจากนั้นแกก็บอกว่ามันก็ต้องมีอยู่แล้วสิ พอหลังเหตุการณ์นั้นเรือที่จ่านั้นประจำการอยู่ก็ได้รับคำสั่งให้ออกทำการสนับสนุนค้นหาศพผู้ที่เสียชีวิตในทะเล ก็มีทีมกู้ภัยประดาน้ำออกติดตามกันหลายหน่วย จ่าและก็พลทหารบนเรือก็คอยอำนวยความสะดวกให้ แกบอกว่าสภาพศพแต่ละคนนั้นเริ่มเปื่อย บางก็มีร่องรอยของการขาดการแหว่งเหมือนกับถูกกัดถูกกิน มีทั้งไทยทั้งเทศเพราะว่าแถวนั้นนั้นมันเชื่อมกับหาดบางเหนียงที่ฝรั่งนั้นอยู่กันเยอะ พอออกไปเก็บก็เลยได้เต็มท้ายเรือสภาพศพนั้นคือน่าสงสารเป็นอย่างมาก อย่างกับซอมบี้ในหนังเละๆพังๆ ทำเอาทหารเรือที่ร่วมเหตุการณ์นั้นกินเนื้อกันไม่ได้ไปนานเลย ต้องหันมากินผักแทนพวกอาหารทะเลนี้อย่าได้มาวางขายเชียวไม่กล้ากิน เก็บๆแล้วก็ห่อด้วยผ้าขาววางวางเรียงเรียงกันเต็มท้ายเรือ น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองนั้นก็ไหลเยิ้ม แล้วเรือของจ่านั้นเป็นเรือหลวงหนึ่งในสองลำที่ท้ายเรือนั้นปูด้วยไม้ปากเกะ น้ำเลือดน้ำหนองนั้นหยดลงสู่ไม้จะเกิดอะไรขึ้นล่ะ กลิ่นมันก็คลาวคลักคลุ้ง แม้ว่าศพนั้นจะเอาออกไปแล้วก็ตามแต่กลิ่นมันก็ยังคงติดอยู่ที่ไม้แบบนั้น ขนาดขัดล้างด้วยโซดาไฟผสมกับแฟบไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบมันก็ยังไม่หายขาด น้ำมันจากร่างกายของคนมันขาวมากๆแกว่าขับรถออกไปในตอนกลางคืนจะไปนอนบ้านเมียน้อย ตรงทางเข้าลำเหมืองพอขับออกจากด่านนาวิกไปไกลๆสนามกอล์ฟทางมันก็มีแต่ป่า ดงกระถิน มืดๆเลยเห็นฝรั่งสามสี่คนนั้นยืนโบกรถ ตอนแรกนั้นกะว่าจะจอดแต่ก็เอะใจ ในนี้มันมีฐานทัพ พวกทหารคงไม่ปล่อยให้ชาวต่างชาตินั้นเข้ามาเดินเพ่นพ่านหรอก แล้วก็จริงดังคิด พอไม่ยอมจอดขับเลยมามองกระจกข้างถึงกับอุทาน เสด็จเตี่ยนั้นช่วยด้วยตะกี้เห็นชัดๆไฟหน้ารถนั้นส่องเต็มตาว่าฝรั่งโบกรถอยู่ พอขับผ่านมาไม่กี่เมตรกลับหายไปเหมือนกับไม่เคยมีใครอยู่ตรงนั้นเลย เพื่อนของจ่านั้นก็เหยียบเต็มตีนเลยทีนี้ อีกคนที่โดนก็คือพลทหารยามบนเรือ ช่วงนั้นพอขนศพเสร็จ เขาลำเลียงศพออกไปหมดลำเรือ ทหารในเรือนั้นก็ช่วยกันล้างคราบน้ำเหลืองน้ำหนองที่นองอยู่ท้ายเรือ แต่กลิ่นมันก็คงยังอยู่ ซึ่งทหารนั้นก็จะเข้ายามผลัดเปลี่ยนกันคนละสองชั่วโมง กลางวันกับหัวค่ำนั้นไม่เป็นไรแต่พอสิ้นเสียงนกหวีด เสียงที่โหยหวนกรีดร้องเหมือนกับเสียงเปรต ที่เป่าออกมาทางลำโพงเรือ มันดังไปเจ็ดคุ้งน้ำเลยทีเดียว ทุกคนนั้นก็พากันพักผ่อน เหลือไว้แต่เพียงพลทหารที่เข้ายาม ผลัดละหนึ่งคน สะพายปืนประจำอยู่ที่กลางลำ แกว่าไอ้พลทหารคนนี้นั้นมันเข้าช่วงตีสองถึงตีสี่ แกนั้นเป็นนายยามกำลังหลับสนิทอยู่ๆมันก็มาเขย่าที่ตัวจ่าถึงเตียงเลย จ่าครับจ่าครับ มีอะไรวะ จ่าไปดูที่ท้ายเรือหน่อยครับอะไรของมึงท้ายเรือมีอะไร มีคนนั่งอยู่ครับไม่รู้ว่าพวกไหนจ่าไปดูให้หน่อย พอจ่าแกลุกขึ้นไปดูก็ไม่เห็นว่ามีใคร แต่พลทหารคนนั้นก็ยืนยันว่าเห็นจริงๆจ่าแกก็หงุดหงิดเพราะว่ามากวนเวลาคนที่กำลังหลับกำลังนอนโดยที่ไม่มีสาเหตุอะไร แล้วก็ไม่ใช่แค่คนเดียว ยังมีคนเข้ายามตอนดึกเหมือนกัน แต่ละคนนั้นบอกว่าเรือของจ่านั้นเป็นเรือผีสิง เพราะว่าพลทหารที่เป็นยามอยู่บนเรืออีกลำหนึ่งก็บอกว่าดึกๆเดินตรวจมาทางหัวเรือมองไปยังท้ายเรือ ที่ใช้ขนศพก็เห็นเป็นเงาคนนั้นนั่งอยู่เต็มท้ายเรือเลย บางเงานั้นก็นั่งห้อยขาอยู่ข้างเรือ บางที่นั้นสยองขวัญมาก จนมีการแซวเล่นกันว่าเรือจ่าไม่ต้องมีทหารยามก็ได้มั้ง มียามพิเศษนั้นมาเฝ้าอยู่ที่นั่นแล้ว เรื่องผีท้ายเรือนั้นก็ทำเอาพลทหารที่ต้องเข้ายามที่ต้องเข้าเวรในตอนดึกๆหวาดกลัวกันเป็นอย่างมาก เพราะการจัดยามจะรู้ล่วงหน้าว่าใครนั้นจะอยู่ผลัดไหน แต่ก็ทนกันมาได้ จนไม่มีมาให้เห็นอีก คงเป็นเพราะการทำบุญใหญ่ของเรือด้วยละมั้ง อีกพวกที่เจอก็คือนาวิกเฝ้าด่าน ยืนเฝ้าด่านในตอนดึกๆทางที่พ้นจากด่านท้ายเรือไปทางสนามกอล์ฟ มันมืดๆมีไฟแค่เสาไฟบางต้นพอดึกๆก็เพ่งมองไปตามถนนที่มันมืดๆเห็นคล้ายๆเงาของคนหลายคนกำลังเดิน ก็เดินไปสะกิดบอกกับเพื่อนใครเดินมาบนถนนวะ สองคนนั้นก็เห็นเข้าจะๆว่ามันมีเหมือนกับเงาของคนนั้นเดินอยู่บนถนนหลายคน เคลื่อนที่ไปยังสนามกอล์ฟเดินไปมาอยู่อย่างนั้น พลทหารนั้นก็พูดขึ้นมาว่าสงสัยว่านายพลตีกอล์ฟที่หายไปตอนสึนามินั้นก็คงจะออกรอบในตอนดึก เพื่อนอีกคนก็บอกว่าอย่าออกรอบเดินมาทางนี้แล้วกัน เรื่องของผีสึนามินี้เรียกได้ว่าเป็นที่เล่าขานกันมาก ลือกันไปต่อต่อกันทั่วอันดามัน ช่วงนั้นในตอนกลางดึกอย่าได้มีฝรั่งกลุ่มไหนมายืนโบกรถเฉียว จะว่าคนไทยแหลงน้ำใจมันก็ไม่ใช่ แต่เพราะกลัวจะเจอเหมือนพวกรถโดยสารที่วิ่งกลางคืนหรือว่าคนอื่นๆที่จอดรับจะชะโงกหน้าไปคุย อ้าวหาย เหยียบรถบิดกันแบบขนลุกไป แล้วก็เอาไปเล่าต่อๆกันไป เพราะว่ากลิ่นความตายนั้นมันกระจายไปทั่วในช่วงนั้น บางคนก็เจอ บางคนก็ได้เพียงแค่กลิ่น บางคนก็ได้ยินเสียงร้องไห้น่าเวทนาลอยมาตามลม บางคนก็มองเห็นอยู่ไกลๆ เป็นแค่เงาคนในทะเล บางคนอาจจะเห็นแต่ก็ไม่รู้ตัวว่ากำลังเจอผีก็มี เพราะว่าก่อนตายพวกเขาคงจะทรมานน่าดู บางทีวิญญาณที่ออกมาให้คนเห็นในช่วงนั้น อาจจะยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองนั้นได้สิ้นลมหายใจไปแล้ว